ในเรื่องของปัญหาไฟป่าหมอกควันกันบ้างนะครับ โดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้กำชับทุกภาคส่วน ในการมีความร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน โดยเฉพาะในการร่วมมืองดเผาในห้วงที่มีสถานการณ์ พร้อมยกระดับความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านครับเป็นการป้องกันหมอกควันข้ามแดนครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับได้กล่าวถึงการแก้ไขปัญหาหมอกควัน ในโอกาสที่เดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้ครับ หลังจากที่รับฟังข้อมูลจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับว่าสถานการณ์ในภาพรวมดีขึ้น ซึ่งดูจากจุดความร้อนที่ลดลงนะครับ ซึ่งหน่วยงานได้ทำงานร่วมกันอย่างหนักหน่วงนะฮะอย่างต่อเนื่องด้วย ในส่วนของหมอกควันข้ามแดนนะครับที่ยังคงเป็นปัญหาอยู่ ก็ได้มีการเปิดการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อยกระดับความร่วมมือ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ครับก็ต้องขอความร่วมมือจากคนในประเทศก่อนครับ โดยเฉพาะการไม่เผาในห้วงที่มีสถานการณ์หมอกควันปกคลุมในพื้นที่ครับ เราไปฟังเสียงท่านนายกกันครับ
คือถ้าทุกคนช่วยกันมันเอาอยู่แน่นอนไงมันต้องช่วยกันไงนายกไปสั่งปุ๊บเอ้ย ลดให้ได้นะลดให้ได้ถ้าคนไม่ร่วมมือมันจะทำได้ไหมล่ะ นะเพียงแต่ว่าอย่าเผาอย่าจุดไฟในป่าอย่าจุดไฟอย่าไปทิ้งก้นบุหรี่ข้างถนน อย่าไปเผาวัชพืชนะเขาห้ามเผาก็อย่าเผา ตอนนี้ห้ามก็เผา นี่จะทำยังไงอะ เราบอกว่าเราเห็นใจมันก็กฎหมายมันมีอยู่ไงใช่ไหมไอ้คนที่เขาไม่อยากเจอ 2.5 เขาก็ว่านายกสิ ว่าทำไมไม่กำกับดูแลติดตามวันนี้ก็ทางตำรวจก็ประกาศไปแล้วนะทางหน่วยงานที่อยู่ข้องประกาศไปแล้ว ห้ามเผาป่าวัชพืชโดยเด็ดขาด นะก็ต้องมีผลทางกฎหมายแหละ นะเข้าใจไหมมันต้องอยู่กันอย่างนี้แหละไม่งั้นมันแก้ไม่ได้หรอก